你好，我是泰国人 สวัสดีครับ ผมเป็นคนไทย คลิปนี้ถือโอกาสมาศึกษาดูงานที่ประเทศไต้หวัน ถ่ายบรรยากาศตลาดสด ให้กับ FC แฟนคลับ บ้านหลังสุดท้ายได้เห็น อำเภออะไรนะ อำเภออะไร
อำเภอโฮลี่ อำเภอโฮลี่
อำเภอโฮลี่ จังหวัดไทจง บรรยากาศนะครับ มากับไกด์ครับ อันนี้ไกด์นำเที่ยว รถข้างหลัง
小姐你好，大口七件200。你好，小姐来马上看一下。
การขายก็ลักษณะคล้ายๆกับประเทศไทย ตลาดสด มีรถเข็น เขาขายถึงกี่โมงเอ็มมา
ตอนเช้าถึง 4 โมงก็หมด ก็หมดแล้ว
อ๋อ 4 โมงเช้าก็หมด
อันตอนนี้ที่เลย
อันนี้ผักตัวนี้ก็ผักกูดเหมือนกับอยู่ประเทศไทย ผักกูด ผักกูด อันนี้พวกนี้เป็นปลา อันนี้ประเทศไทยปลานิล ปลานิล อยู่เมืองไทยก็ปลานิล อันนี้หมู โอ้ ผักที่เมืองไทยก็มี อันนี้ผักขม
มีไหม
ผักขมเมืองไทยมี อันนี้ผักขมเมืองไทย
很好吃哦，很好吃哦。
อันนี้
多少钱？
เมืองไทยก็มี อันนี้ใบหู บูรพา หูระพา
130，250。
130，250，买两把。
มัดนี้กี่บาท
นี่หนึ่งอัน 30 สองอัน 50
เอาอันเดียว อันเดียว
这毋免拣掉，你后后白好再拣掉就好，这规支拢会用煮足好。
เอาไปต้มจับฉ่ายอร่อย ผักขม
แต่ฉันไม่ทำนะ คือถ่ายรูปเขา ฉันอายก็ซื้อเลย
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ฉันไม่ทำนะ ไม่อยาก
อุดหนุน ทำนะ อุดหนุน
50 บาท
50 บาทนะครับ
谢谢。
谢谢。
เดี๋ยว50 บาทผักขม
โลโลโล
ถั่วฝักยาว ถั่วก็คล้ายๆกับเมืองไทย ถั่วฝักยาวคล้ายๆกับเมืองไทย
ระวังนะ
อันนี้ผักผัดกระเทียม มะเขือเทศ
一箱150，ก็รู้ราคาเท่าไหร่
มีซาลาเปา อาหารก็คล้ายๆกับประเทศไทยเรา เท่าไหร่
对对对，
อ๋ออันนี้โอ้ลูก
170 啊，
อร่อยมากนะ
ถ้าของอร่อยจัดมาเลย
จริงนะ
整个拢题材吗？
无
盖五个，
啊，
哎，稍等一下，
没关系，慢慢让他可以拍，然后让他拍一下。
可以拍啊。
好好好好，
อืม ลูกใหญ่จริงๆเลย
เขาคือทำเองนะ
ทำเอง
หมูสับเขาทำเอง
ทำเองทุกอย่าง
เออไม่ใช่บริษัทเอาโรงงาน
103 100块，没汤吗？
对对对对
อร่อยมาก อยู่ตรงนั้น
来，谢谢。
เหลือ 5 อัน 170 บาท
我要买香菇的好了。
วันนี้ผมจะได้ทดลองกิน
好，
ลูกชิ้น
你要用夹的吗？
ของไต้หวัน
好。
ทำเองครับดูกระบวนการผลิตอยู่นู้นด้านหลัง
啊，老板做完了，好可惜哦。
对呀，刚做完。
啊，
对啊。
拍不到。还有什么口味？
原味传统的贡丸，这是青菜加红萝卜，哎，然后这是加荸荠，荸荠就是虾卷狮子头里面的脆脆的那个，哎，然后这是芋头，嘿，也有机会做，还有柴鱼，我们全台湾只有我们做哦，
原味。一起哦。还有芋头吗？台语哦。
哎，我们自己研发的，它吃起来烟熏香。
好，OK。
157 155，需要汤吗？
要
好。
150，
150
150。谢谢。
谢谢。
อร่อยนะ ก็มัน
มัน
没有想要吃。
กินผลไม้ไหม
แอปเปิ้ล มะเฟืองนะครับ มะเฟือง อันนี้น้อยหน่า บักเขียบ แอปเปิ้ล บักฮุงครับ บักฮุง มะละกอ อันนี้ส้มครับ ส้ม ส้ม นี่แอปเปิ้ล อันนี้บักผีพวนละมั้ง ปลา โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ถ้าชื่นชอบวิดีโอผมก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย วันนี้ได้ผักไปทำกินแล้ว ผักขม คล้ายๆ กับประเทศไทยเลย ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ คลิปนี้สมควรแก่เวลา เจอกันคลิปหน้า โอ้ ปลาอะไรเนี่ย ให้ดูปลาก่อน ปลาอะไรเนี่ย โอ้ กุ้ง ปลาหมึก โอเคครับ สวัสดีครับ